บ้านหลังเนี้ยให้คุณนะ
หนวดเขียวอีเลยอะ เซ็งๆใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยสามี
ว่า
คืนนี้ก็จะหมดแล้วแบต สามีชาร์จให้หน่อย ใครอยู่บ้างสามีอยากได้ที่ตั้งด้วยอะ แต่เหมือนที่ตั้งมันจะพังแล้วอันนึงอะ
ไหน
แบตเข้าปะ
เออ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่ดูอยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
มีหนวดด้วยแล้วก็มีนมด้วย มันหายากนะผู้หญิงบางคนที่จะมีหนวดและมีนมอย่างแอนนานะคะ ภรรยาแบบนี้หายากที่สุด สวัสดีทุกคนทักทายกันด้วยนะเพราะว่าไม่ได้ออนแบบนี้มานานนานมากแล้วอะอยากคุยกับคนทั้งบ้านอยากคุย FC หีหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> FC หีหมา สามีหยิบไอตัวที่ตั้งให้ด้วยดิเขาจะได้ไม่ต้องถืออยู่เขาเจ็บมือ
อันนี้พังเหรอ
ไม่พังมันพังปะ
ก็ไม่พัง
เออพังมันไม่มีตัวหนีบตัวเองนี่ไงเห็นปะ
ไหน
มันหนีบไม่ได้แล้วมันพังแล้ว
หนีไปไง
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะใครอยู่ก็ทักทายกันด้วย
นี่ไม่ใช่หนีบเหรอ
มันหนีบไม่ได้แล้วมันพัง
เพิ่งซื้อมานะ
มันพังง่ายสวัสดีฟุกกะหรี่ด้วยนะคะอุ้ยฟุกกะหรี่หรือฟุกกะล่อน ฟุกกะล่อนนะไม่ใช่ฟุกกะหรี่ ฟุกคือแรดมากอีดอกเต้นโปเกมอนคือยอมมากอะ ภูเขาเหรอ อันนี้คือภูเขาใช่ไหม คุยกับผัวอยู่ตะกี้นะคะว่า อยากจะไปทำไร่ทำไถนาอยู่ที่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย เบื่อละไม่ต้องให้ตัวเองถือก็ได้ เบื่อละกับชีวิตในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ต้องดิ้นรนตื่นเช้าทำงานนู่นนี่นั่นหีแตกทั้งวันเลยนะคะ สวัสดีทุกคนน้องลูกซี่นะคะน้องปิ๋ว คุณเค้กเค้กค่ะแล้วก็พีชนะคะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ห้องนะอยู่หน้าสดด้วยอ่ะ หน้าเหี้ยปะ ขอบตาดำมากอ่ะยีดอกแบบ แต่ผิวหน้าก็ยังดูดีอยู่นะ ผิวหน้าไม่เลี้ยวหูมากเท่าไหร่ มีหนวดด้วย ชิดกว่าชม รับสายโฟนอินดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะรับสายโฟนอิน รู้จักเบอร์โฟนอินแอนนาปะ เรียกชื่อผมหน่อยคุณเมทัศน์นะคะ หน้าคุยแม่หน้าคุณแม่ไม่ไหวเลยอ่ะใช่ไหม สามีไม่ติดมันไม่เข้าอ่ะ เข้าละเข้าละเข้าละ สามีเปิดผิดอ่ะ เดี๋ยวตั้งเมาส์มอยหีหมายามดึกนะ phone in phone in เบอร์นี้นะ095เฮ้ย098ดีกว่า871 0395โทรมาคุยกันเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ on สดนานมากแล้วเพราะว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย on ไม่ได้นะคะ มีหนวดด้วยอ่ะ มีหนวดและมีนมเมียแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะในโลกนี้ สามีมานี่ก่อนเร็ว คุณแม่แจกดั้งหน่อยแจกอยู่นะ สวัสดีพี่ดีด้วยนะคะ วันนี้ก็คือลูกค้าเสร็จตั้งแต่บ่าย 2ลูกค้าทำคางกับทำจมูก เสร็จเร็วก็เลยแบบจบเร็วหน่อยนะคะ ใครอยากดูใครอยากโทรเข้ามาโฟนอินคุยพูดคุยกันนะคะก็ พี่นาหน้าพี่นาดูบวมน้ำมากจริงๆรู้ได้ไงว่าโดนเย็บทุกวันอะ คือช่วงนี้นาโดนเย็บทุกวันแบบก่อนนอนสามีนอนไม่หลับแล้วแบบปลุกขึ้นมาเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากฉีดหน้า รับสายดีกว่า แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
เฟิร์สค่ะ
คุณเฟิร์สรบกวนปิดเสียง ใน Facebook ด้วยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะนะคะอยากจะบอกว่าอ่านทุกข้อความนะวันนี้สามารถส่งมาได้แล้วก็ใครอยากโทรมาปรึกษาก็ได้นะคะไม่ได้อ้วนขึ้นนะคะน้ำหนักลดลงค่ะแต่ว่าหน้าสดนะคะไม่ได้เฉดหน้าหน้าจะดูอ้วนเป็นธรรมดานิดนึงนะคะ
ค่ะ
น้องเฟิร์สว่าไงลูก ได้ยินไหมลูกน้องเฟิร์สได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
น้องเฟิร์สอยากปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องจมูกอะค่ะอยากทำจมูกอะค่ะ
แต่ไม่มีตังค์เหรอลูก
มีก็ยังพอมีนิดหน่อยอะค่ะ
ก็มาทำสิลูกมาทำกับพี่รู้หรือเปล่าว่าทำนมกับทำหน้ากับพี่ทำจมูกกับพี่คือสวยมากเลยนะ
อ๋อค่ะเท่าไหร่อะค่ะพี่ทำจมูกอะ
ทำจมูกตอนนี้15,000ค่ะ
แบบบิดได้ไหม
อ๋อบิดไม่ได้แต่ตบกันได้ลูก
บิดไม่ได้แต่ตบกันได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าถูกเพื่อนตบได้ไม่เป็นไรเพราะประกันรับเคลมนะถ้าถูกตบแล้วแบบจมูกหักอะนะ
โอ้ยดีใจจังเลยข่าวนี้ที่คุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่แจกจมูกเหรอคะจมูกฟรีอะไรเงี้ย
พี่แจกไม่ได้จริงๆเพราะทุกวันนี้พี่แจกหีแล้วนะลูกนะ พี่แจกหีฟรีแล้วนะลูกนะจะให้พี่แจกจมูกอีกไม่ได้จริงๆเพราะว่าทุกวันนี้หีพี่ก็แจกแล้วนะฮะจะให้พี่แจกจมูกอีกพี่ไม่สามารถทำได้นะลูก
ค่ะ ค่ะคุณแม่
นะ
ค่ะ
ขอแจกหีอย่างเดียวแล้วกันนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่เสียงคนโทรมาเบามากนะคะเล่าเรื่องผีแม่ ไม่ค่อยกล้าเล่าเรื่องผีมันน่ากลัวช่วงหลังนะบอกวิธีลดน้ำหนักกินกาซิเนียพลัสนะช่วยให้น้ำหนักไม่เอฟเฟกต์โยโย่ขึ้น หน้าสดกับแต่หน้าแต่งแตกต่างกันมาก จริงหรอหน้าฉันเหี้ยขนาดนั้นเลยหรอ ตัวเหลืองๆอะแม่เป็นดีซ่านไง นะฮะตอนนี้ผัวกำลังทำงานอยู่นะเดี๋ยวให้ดูผัว ผัวใส่กางเกงป่ะวะ ใครจะโทรเข้ามาคุยนะฮะในรายการของเราก็สามารถโทรได้นะฮะเพราะว่า นี่ เตรียมตัวโดนอีกแล้วเชื่อป่ะคบกับผัวต้องผัวอายุ20อ่ะ ทายแล้วกันว่าตอนนี้ผัวอยู่เท่าไหร่แล้วคบกันมาหลายปีละ อ่ะมีสายเข้ามาละ สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่แอนนาใช่ไหมคะ
แอนนาเองค่ะ
อ๋อหนูเอลี่เองค่ะ
น้องเอลี่นะคะน้องเอลี่จะปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
อ๋อหนูอยากปรึกษาเนี่ยแบบว่าทำไมผัวหนูไม่เย็ดหนูสักทีเลยหนูอ่อยผัวแต่ละทีแบบว่า โอ้โห คุณแม่หนูอ่อยแบบสุดฤทธิ์สุดเดชอะแม่แบบแก้ผ้านอน
หนูอ่อยยัง พี่ต้องถามก่อนว่าหนูอ่อยยังไงหนูอ่อยแบบไหนหนูไหนบอกวิธีการอ่อยสิ
คะ หนูอ่อยแบบว่า อยู่บนเตียงอะไรอย่างนี้แบบว่ามีผ้าถุงผืนเดียวอะไรอย่างนี้แบบว่าอ่อยแล้วก็
ไม่ถามนิดนึง
ลูบขานิดหน่อย
ในการอ่อยของหนูมีเงินเข้ามามีส่วนร่วมไหมลูก
ไม่มีค่ะ
มันก็ยากอะสิ ทำไมหนูไม่ใช้แบงค์พันโปรยไว้บนเตียงล่ะลูกแบงค์พันสัก3-4
โอ้ย
ใบแล้วหนูก็วางไว้บนเตียงอะ
โอ้ยหนูว่าคิดไม่ได้ไงคุณแม่
หนูเอาแบงค์พันนะลูกนะเริ่มอ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงผัวนี่อายุประมาณเท่าไหร่
คะ
ผัวอายุเท่าไหร่ครับผัว
10 กว่านี่แหละค่ะ
10 กว่าใช่ไหมคะ
20 กว่า
20 กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำแรกๆนะให้หยิบแบงค์ร้อยมาก่อนนะไอ้แรกๆเอาแบงค์พันก่อนได้เพราะว่ามันจะได้โอเคมันจะได้แน่นอนอันดับแรกนะอันนี้ผัวคบมานานหรือยังลูก
อ๋อคบนานแล้วค่ะ
หนูเอาแบงค์ร้อยเอาแบงค์พันก่อนนะอันดับแรกแบงค์500ก็ได้หนูรวยไม่ทำนี้หนูรวยป่ะปกติ
2ปีกว่า ก็บ้างมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยสถานะปานกลางอะค่ะคุณแม่
ก็คือยากจนจบเล่าต่อคือกรณีของหนูเนี่ยที่ผัวไม่เย็ดน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่จ่ายนะลูกนะ
ไม่ใช่
มีสองอย่างไม่จ่ายกับไม่สวยอะลูกหนูคิดว่าหนูจะเป็นอันไหนมากกว่ากัน
อืม โอ้โห
หนูคิดว่าหนูไม่จ่ายหรือว่าหนูไม่สวยคะพี่ให้เลือกสองอย่าง
หนูไม่สวยก็ได้อะ
นะถ้าหนูไม่สวยเนี่ยแนะนำให้หนูทำหน้ากับหมอนกนะแต่ถ้าหนูไม่จ่ายหนูต้องวางเงินไว้บนเตียงนะลูกนะ
โอเคค่ะคุณแม่
อย่างอันดับแรกนะหนูวางเงินบนเตียงแล้วหนูเขียนภาษาอังกฤษเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
Fuck me please นะพี่เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
มีผี
Fuck me please
โอเคค่ะฟังมี
แล้วก็เขียนต่อว่า you will get money นะ
ค่ะโอเคค่ะแม่เดี๋ยวผัวหนูกำลังจะมาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูเตรียมเงินก่อนแป๊บนึงค่ะ
หนูเตรียมเงินเลยนะลูกนะแบงค์ร้อยสัก5 ใบก็ได้ลูกถ้าหนูมีเงินหน่อยก็แบงค์500 2 ใบนะ
โอเคค่ะแม่
ลองทำดูรับรองว่าโดนเย็ดแน่เพราะวิธีนี้ใช้พี่ใช้บ่อยมากกับการเจอผัวแรกนะ
โอเคค่ะแม่หนูอยากแบบว่า
ไม่แล้ว
เวลามี
พี่ถามหน่อยแล้วอย่างหนูเนี่ยอยากจะโดนเย็ดมันหมูมันหมาเลยเย็ดมันวัวมันควายล่ะ
ได้ผมเคลียร์ได้ไหมคะแม่
เย็ดเหมือนเฮี้ยเหรอ
ค่ะ
หน้าหนูเฮี้ยไหมล่ะ
เคลียร์ค่ะ
ถ้าเฮี้ยก็ได้ค่ะแต่ถ้าไม่เฮี้ยไม่ได้นะลูกนะ
โอเคค่ะ ค่ะแม่อยากปรึกษาอะไรอย่างหนึ่งอ่ะ
โอเคค่ะ อ่ะได้ลูกถามมาเลยค่ะ
แบบว่ามีเซ็กเนี่ยต้องร้องแบบไหนอะคะคุณแม่
ถามนิดนึงว่าผัวหนูเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นเกย์หรือเป็นเก้งหรือยังไง
เป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชายแท้ใช่ไหม
ผู้ชายแท้ค่ะ
เขาชอบอารมณ์แบบซาดิสหรือเปล่า
เวลาเย็นก็แบบไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเห็นเขาดูหนังโป๊ฝรั่งอ่ะน่าจะแบบว่าอื้ออ้ออื้ออ้ออย่างเงี้ยค่ะแม่
หนูก็ทำเสียงเออเออเอออย่างเงี้ยลูกรับรองเลยว่าผู้ชายผัวหนูจะน้ำแตกเร็วนะลูกนะ
โอเคค่ะแม่เดี๋ยวหนูแม่ฟังเสียงหนูก่อนได้ปะหนูอยากรู้ว่าค่ะ
ได้ได้อ่ะหนูลองทำให้พี่ดูซิว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พี่นับปุ๊บ5
ค่ะค่ะ
4 3 2 1 0แล้วหนูลองนะลูกนะ
โอเคค่ะ
เออหนูหายใจเข้าลึกๆก่อนลูก กั้นเอาไว้กั้นเอาไว้กั้นเอาไว้อย่าเพิ่งออกหายอย่าเพิ่งหายใจออกกั้นเอาไว้ก่อนกั้นเอาไว้ก่อน กั้นเอาไว้นะลูก
จะหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเหรอ
มันจะหาย หนูจะหายใจไม่ออกค่ะคุณแม่
อ่ะโอเคโอเคอันนั้นหนูพี่พอพี่นับ5
โอเคค่ะ
4 3 2หนูพูดเลยนะลูก
โอเคค่ะ
5 4 3 2 1เริ่มได้ค่ะ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
เสียงหนูก็น่ารักดีนะแปลกจังเลยทำไมผัวหนูไม่เย็ด
น้ำแตก ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณแม่เห็นทุกที่แบบว่าเนี่ยหนูก็อ่อยทุกทีแล้วผัวก็แบบว่าชอบดูแต่หนังทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอ้โหหนูอ่อยสุดฤทธิ์สุดเดชหนูแบบเห็นเขาแบบอาบน้ำในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เปิดเข้าไปอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่าหนูก็จะควักออกมาอะไรอย่างเงี้ย
หนูควักอะไรลูก
หนูก็แบบเขา แบบควัก ควักเขาออกมาห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำแล้วก็มาเย็ดหนู
พี่หนูนึกว่าหนูอ่ะพอเปิดประตูห้องน้ำมาหนูจะควักควยหนูออกมาผู้ชายควยโหดนะลูกนะถ้าผู้ชายเป็นผู้ชายแท้นะลูกนะ
ค่ะ
โอเคนะลูกสาวเดี๋ยวว่างๆมาโทรมาเม้าท์มอยใหม่นะ
โอเคค่ะค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะที่จริงแล้วน้องเขาก็ร้องน่ารักดีนะเป็นใครๆก็มีอารมณ์เนี่ยเมื่อกี้ฟังแล้วเงียนเลยอ่ะอยากเย็ดน้องเขาเลยนะคะแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องใบหน้าเนี่ยต้องมาปรับรูปหน้ากับหมอนกนะคะถึงจะดูโอเคขึ้นนะคะ phone in ค่ะ 0988710395 นะคะโทรมาเมาท์มอยได้นะว่า คุณมีปัญหาอะไรในชีวิตแล้วอยากให้นาแก้ไขปัญหาอะไรแอนนาก็จะช่วยเหลือนะคะเพราะว่านาบอกได้เลยว่านาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการแอนนาเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนหนังสือเก่งเพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนแอนนาให้คำปรึกษาได้แอนนาเป็นคนที่มีผัว เห็นไหมแอนนาเป็นคนที่มีผัวเพราะฉะนั้นแอนนาสามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผัวได้นะคะ ผัวเยี่ยวอ่ะเต็งล้างจู่ด้วยนะเดี๋ยวเหม็น สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมหนูเสียงเซ็กซี่จังเลยลูก
เป็นคนเสียงแหบค่ะ
เป็นคนเสียงแหบนะคะหนูอยากปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
ค่ะคือมีอะไรกับแฟนแล้วแบบเลือดออกตลอดอะค่ะ
หนูมีกันทางไหนอะลูก
ก็ทางก้นนะคะ
คือหนูเย็ดตูดแฟนใช่ไหมลูก
ก็เป็นกระด ไม่ค่ะแฟนยึดหนู
อ๋อแฟนเย็ดหนูแล้วเลือดออกใช่ไหม
ค่ะ
ถามหน่อยว่าเลือดออกทุกครั้งหรือว่าเลือดออกครั้งสองครั้งคะ
ก็เกือบทุกครั้งอะค่ะ
อ๋อแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งใช่ไหม
ค่ะ
ถามนิดนึงว่าหนูมีปัญหาเรื่องท้องผูกขี้ไม่ออกหรือเปล่าลูก
ไม่ค่ะก็ขับถ่ายปกติอะค่ะแต่เวลามีอะไรกันแล้วแบบ เลือดจะออก ส่วนมากอะค่ะ
เลือดออกเหรอ
ค่ะ
ของแฟนหนูขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ ใหญ่อะค่ะ
ใหญ่ ประมาณกำหนึ่งได้ไหมถึงกำไหม
ถึงค่ะ
ถึงกำหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือกำเดียวเหลือกำเหลือหรือว่ากำเหลือโผล่กำแล้วไม่หมด
กำโผล่อะค่ะ
กำโผล่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือกำหนึ่งแล้วก็คือกำไม่หมดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะคุณแม่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นที่ว่าตรงที่หนูนั่นแหละเพราะว่าผัวหนูไม่ได้จะมีปัญหานะลูกนะ ฮัลโหล
แล้วมันจะ คือแบบ มันมีเลือดออกหลายทีแล้วแบบถ้าสมมติว่าทำวันต่อมาแล้วมันก็เจ็บมากอะค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติลูกหนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
24ค่ะ
อายุ24ไม่น่าความจริงไม่น่าจะมีเลือดออกนะน่าจะยีหลวมมากแล้วนะ ในชีวิตนี่คือโดนผู้ชายมากี่คนแล้วคะ
ก็เยอะค่ะ
ถามอีกอย่างหนึ่งแล้วหนูใช้น้ำลายหรือเจลหล่อลื่นนะลูก
ก็ปกติผัวจะใช้น้ำลายผัวเอง
ปัญหาของหนูเนี่ยคือหนูใช้น้ำลายไงลูก
ค่ะ
น้ำลายมันไม่เหนียวมันไม่ลื่นไงแนะนำให้ผัวหนูนะลูกนะอันดับแรกเลยอ่ะก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับหนูให้ผัวไปตากฝนก่อน เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
พอผัวตากฝนเสร็จปุ๊บผัวจะไม่สบายผัวจะมีเสลด
ค่ะ
หนูเคยเห็นเสลดไหมลูก
ค่ะ
ถูกต้องให้ผัวขากเสลดใส่ตูดหนูนะลูกนะแล้วก็เย็ดนะลูกนะปัญหาการเลือดไหลจะน้อยลงค่ะ
หนูก็เลยแบบเอ้าเหมือนแฟนมันทำแรงหรือเปล่าแล้วแบบเลือดออกแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปัญหาของหนูเนี่ยคือปัญหาตรงที่ว่าผัวหนูเนี่ยไม่ได้ใช้เจลไม่ได้ใช้สิ่งที่มันลื่นในกรณีเนี้ยพี่ดูแล้วหนูเนี่ยน่าจะไม่ใช่ชอบใช้เจลน่าจะติดกับการใช้น้ำลายเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผัวไปตากฝนนะคะแล้วก็ให้ผัวเนี่ยไม่สบายพอผัวไม่สบายปุ๊บให้ขากเสลดใส่ตูดหนูแล้วก็เย็ดลูก
ค่ะ
นะคะวิธีนี้จะช่วยป้องกันการเลือดไหลของหนูได้นะลูกนะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรสงสัยไหมคะ
เราก็สงสัยค่ะคือแบบเออก็เลย คิดแบบจะแก้แค้นแฟนคืนก็แบบเออจะลองทำแฟนดูแล้วแบบแต่เราก็ไม่เคยทำอ่ะแต่แฟนก็ยังจะขึ้นให้เราเนี่ยคุณแม่ก็แบบ
อ๋อผัวจะให้หนูเย็ดด้วยว่างั้น
ใช่
แล้วทำไมหนูไม่เย็ดล่ะลูก
คือสามีก็กินงูให้ด้วยค่ะคือแบบตอนกินงูนี่คือก็แบบรับได้แต่คือเย็นนี่คือเราทำไม่เป็น
อ่ะหนูก็ต้องลองดูนะบางครั้งผู้ชายเขามีประสบการณ์แปลกใหม่นะฮะหนูก็ถามนิดนึงเวลามีเพศสัมพันธ์กันนี่ใส่ถุงยางอนามัยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
แล้วเคยดูสารคดีเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุไหมลูก
ก็เคยค่ะแม่
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งอาจจะต้องไปนอนที่นั่น
เคยคิดเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องใส่ถุงยางนะคะอย่าเป็นภาระให้ทางวัดนะคะคุณน้อง
ค่ะ
เคยดูไหมลูกที่เขามีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะที่พาญาติไปปล่อยหน้าโรงวัดหน้าวัดหน้าวัดพระบาทอ่ะ
ค่ะ
หนูเตรียมใจไว้ได้ยังลูกเรื่องเนี้ย
ก็เคยคิดนะคะก็เคยไปตรวจเลือดมาแล้ว
ไปจินตนาการเรื่องนี้เลยนะลูกนะเพราะเนื่องจากหนูเย็ดสดหนูมีโอกาสเป็นสูงนะคะ
ค่ะ
เสียใจไหมลูกถ้าเป็นเอดส์เนี่ย
ก็เสียใจแต่ก็ต้องยอมรับมันนะคะ
ถูกต้องแล้วต่อไปนี้หนูจะทำยังไงหนูจะใส่ถุงยางไหม
ก็ใส่ค่ะก็ต้องรักตัวเอง
ถูกต้องค่ะ แล้วทำไมหนูไม่รักตัวเองล่ะที่ผ่านมาน่ะ
มันฉุกละหุกค่ะบางที
หนูเคยขี้ใส่เขาหรือเปล่าลูกเคยมีปัญหาเรื่องขี้ใส่คนผู้ชายไหม
ไม่ค่ะไม่เคย
ไม่เคยขี้ใส่คนผู้ชายเหรอ
ไม่เคยค่ะ ก่อนที่จะมีอะไรกับผู้ชายก็คือแบบ
ไปขี้ก่อน
ทำแท้งตลอดใช่ค่ะ
โอเคยังไงพี่ฝากหนูด้วยนะให้ใส่ถุงยางอนามัยนะลูกนะอย่าเป็นภาระกับทางวัดนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคเราต้องไม่สร้างปัญหากับทางวัดพระบาทนะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของการไม่ชอบใช้เจลแล้วก็ชอบใช้น้ำลายนะคะก็ลองไปตากฝนดูแล้วก็ให้ผัวขักเสลดใส่ตูดแล้วก็เย็ดนะคะรับรองเลยว่าลื่นแน่นอนเพราะว่าแอนนาลื่นเวลาขักเสลดใส่พื้นเนี่ยแอนนาเหยียบทีไรนั้นลื่นตัวเองทุกครั้งเพราะฉะนั้นก็ลองทำดูเพราะว่าได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็คลิปนี้รบกวนแชร์ด้วยนะคะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนเลยเพราะว่าคนไม่แชร์กัน แอนนาก็จะไม่อยากจัดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะออนทีมีคนดู100 คนอีดอก สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
โบนัสค่ะ
น้องโบนัสน้องโบนัสในนี้มีเรื่องอะไรมาปรึกษาคะ
อยากรู้ว่าทำไมคนผู้ชายแบบ คนลูกเป็นจีนทำไมขี้งานจังเลยคะ
หนูเสียงเบามากทำไมหนูต้องแอบเสียงอะลูก
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะเปิดลำโพง
อันนี้หนูใช้เสียงหนึ่งหรือเสียงสองลูก
เสียงปกติค่ะ
อันนี้ปกติเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เสียงไม่ดีหรือดัดจริตลูกปกติ
เอาจริงค่ะพี่ทำงานขายเสียงไง
ขายหีเหรอ
ขายเสียงค่ะ
อ๋อขายเสียงขายเสียงเป็นนักร้องเหรอลูก
อะไรนะคะ
เป็นนักร้องเหรอ
ไม่ค่ะเป็น customer service ค่ะ
อะไรนะลูก
เป็น customer service ค่ะ
Customer Service
customer นะคะศูนย์บริการลูกค้านะคะ
อ๋อ Customer
ใช่
Service
ใช่ค่ะ
อันนี้จบภาษาอังกฤษที่ไหนมาลูก
อะไรนะคะ
หนูเรียนอังกฤษกับใครมาลูก
ทำไมอ่ะออมเสียงผิดเหรอ
ถูกต้องมันออกเสียงได้ดีมากจนพี่รู้สึกตกใจเลยว่าทำไมภาษาอังกฤษหนูดีจัง
ไม่จะพูดเร็วไงพี่
อ่ะโอเคค่ะอย่าปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
อยากรู้ทำไมลูกตายคนจีนนะคะทำไมเขาขี้เงียนจังเลยอยากรู้จัง
อยากรู้ว่าทำไมลูกคนจีนขี้เงี่ยนเหรอลูก
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผัวพี่เนี่ยก็เป็นคนธรรมดาปกติไม่ได้เป็นเชื้อสายจีนอะไรก็ขี้เงี่ยนเหมือนขี้เงี่ยนเหมือนกันนะลูกนะ
เหรอคะ
อาจจะมีปัญหาประจากหนูสวยเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้นะอันนี้
ไม่หนูเหมือนผู้หญิงไหมล่ะ
ก็นิดนึงค่ะ
อ่ะปัญหาเนี่ยหนูอยากจะแก้ปัญหาไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะช่วยบอกให้
ก็จริงนะพี่นะเพราะว่าเมื่อคืนก็สี่น้ำห้าน้ำเงี้ยแล้วก็เบื่อด้วย
อ๋อก็คือผู้ชายทำให้หนูแบบสี่น้ำห้าน้ำเลยเหรอลูก
ไม่ก็ยืนชักว่าวเงี้ยเราไม่มีอารมณ์เงี้ยไงก็ยืนชักว่าวใส่ตัวเงี้ยรำคาญเงี้ย
หนูมีไอดอลเป็นน้องปอยหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่อันนี้พูดจริงพี่นะไม่ได้มโน
สิ่งที่หนูพูดอยู่ตอนนี้มันไม่ต่างกับน้องปอยติชดาแล้วนะ
จริง
ปัญหาของหนูเนี่ย
ก็พูดเอง
ปัญหาของหนูแก้ไขได้นะพี่บอกได้เลย
แก้ไขยังไงอะ
ปกติใช้โฟมล้างหน้ายี่ห้ออะไรลูก
อะไรนะคะ
ใช้โฟมล้างหน้ายี่ห้ออะไรครับปกติแล้ว
ใช้หลายตัวอยู่
ก็พี่แนะนำให้หนูลดทุกตัวออกไปให้หมดเลยนะลูกนะ
ทำไมอะ
หนูหาพวกแบบว่าหาพวก ส่วนผสมที่มีส่วนผสมของพวกน้ำกรดอะลูกแล้วก็ลองล้างหน้าดูนะลูกนะปัญหาแตกปัญหาเงี่ยนบ่อยๆเวลาเห็นหน้าหนูเนี่ยมันจะหายไปนะลูกนะ
เอาจริงๆนะพี่หนูไม่เข้าใจเลยนะเมื่อคืนจะไปในห้องน้ำใช่ปะก็แบบเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยก็เดินเข้ามาควยโด่งอย่างเงี้ยแล้วรำคาญมากเลย
อ๋อคือเห็นหนูขี้ก็มีอารมณ์เหรอลูก
กำลังจะเอากันแล้วเราปวดขี้ไงแล้วไม่มีอารมณ์ไง
พี่ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติแล้วล่ะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ชายไม่น่าจะปกตินะลูกนะหรืออาจจะเป็นหนูที่ไม่ปกติ หนู
เอาพี่หน่อย คะ
ชอบดมกาวเหรอคะ
ไม่ชอบ
หนูเคยดูดกัญชาไหมลูก
ก็ไม่เป็นไม่เคยค่ะ
ทำไมหนูหัวเราะบ่อยจังเลยอ่ะพี่ตกใจ
เอาไม่ก็พี่ขำไง
อ๋อพี่นึกว่าหนูชอบแบบว่า
โทรมาเมื่อกี้โทรไปแล้วโทรผิดด้วย
โทรผิดด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่ให้เบอร์0395ใช่ป่ะหนูโทรไป8095
8095เอาไม่เป็นไรลูกหนู
พี่แต่ผู้ชายรับด้วยค่ะ
ยังไงเลิกนะลูกนะพี่ว่าตอนนี้ยังเลิกทันนะลูกนะลองเลิกดูเนาะ
เรื่องอะไรอ่ะพี่ก็พูดไป
ดูดปุ้นไงลูกหนูต้องดูดปุ้นแน่ๆ
คืออะไรหรอไม่รู้จัก
เออเสียงเหมือนปุ้นหนูคนเหมือนคนดูดปุ้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่พูดตรงๆดิ
ดูดปุ้นเหรอดูดควยอ่ะลูก
โอ้โดดไปโดดปกติพี่โดดทุกวัน
เนาะ โอเคเนาะยังไงก็ลองดูนะลูกนะ
มาค่ะ
ยังไงถ้าเกิดมีปัญหามากก็ลองเอาปิ๊บคลุมหัวดูลูกรับรองหนูจะมีปัญหาตรงนี้น้อยลงเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สงสารน้องเขานะ ไม่ประมูลของแล้วเหรอคะแม่ เสียงเหมือนพี่ปอยมากไม่ใช่หรอก ไม่ใช่พี่ปอยหรอก ไม่ประมูลค่ะนะคะไม่เน้นประมูลของค่ะ เพราะว่าไม่มีของอะไรให้ประมูลนะคะใช่ เครื่องสำอางที่แพงก็ต้องเก็บเอาไว้อีดอกใครจะมาประมูลหมดเหรอเสียดายตังค์อีดอกซื้อมาต้องแพง แมวกี่ตัวเมาแมวอีดอก โทรไปให้ด่าหรือเปล่านะไม่ด่าค่ะโทรมามอยเล่นๆคุยกันขำๆเนาะ บางทีมันก็ต้องมีความรู้สึกอยากขำบ้างอะไรอย่างเงี้ย นมนมนม วันนี้ไปแล้วนะคุณผู้ชม น่าดูแอบแตดมากค่ะ แอบแตดคืออะไรอะ ไม่ประมูลเหรอคะแม่ไม่เคยประมูลหีแตดอะไรทั้งสิ้นนะคะน่าจะผิดช่องแล้วนะคะอารับอีกสายหนึ่งก่อนที่จะลาไปแล้วในคืนนี้ สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะซัมมี่ค่ะ
แซมมี่อยากปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
อยากปรึกษาว่าหนูเคยไปออกแขกค่ะคุณแม่แล้วทำไมตอน
หนูเป็นกะหรี่เหรอลูก
เป็นกะหรี่ค่ะคุณแม่
ขายหีใช่ไหม
ขายหีค่ะ
ขายหีต้องมีหีนะมีหีหรือเปล่า
ไม่มีค่ะคุณแม่
ห้ามพูดว่าขายหีนะลูกนะ
อ๋อโอเค
ขายงูลูกขายงู
ขายงูค่ะคุณแม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูถือสายรอแป๊บนึงนะ
จ้า
เติมตังโทรศัพท์มาหรือยัง
เติมแล้วค่ะคุณแม่เรียบร้อยค่ะรายเดือนค่ะ
เติมแล้วนะ เดี๋ยวรบกวนคุณผู้ชมด้วยนะคะถ้าเกิดชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่านั่งตอแหลดูอย่างเดียวค่ะนั่งหัวเราะนั่งขำนะคะไม่มีกำลังใจนะคะต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกสาวเอาเมาส์ต่อมีปัญหาอะไรจะปรึกษาเขาวันนี้
ก็ตอนแรกใช่ไหมคะไปกับผู้ชายตกลงกันราคาเรียบร้อยผู้ชายก็คุยดีอุ้ยเธอสวยโน่นนี่นี่นั่นแล้วพอเสร็จผู้ชายเหวี่ยง ผู้ชายเหวี่ยงจะไม่ชอบเธอเธออย่าโทรหาฉันอีกนะเธออยากอันนั้นลิงก์กับฉันอีกนะอยากรู้ว่าทำไมผู้
แล้วจ่ายตังค์หรือยังล่ะตอนเย็ดจ่ายตังค์หรือยังล่ะ
จ่ายแล้วค่ะคุณแม่
จ่ายตังค์แล้วเย็ดแล้ว
ค่ะ
แต่ผู้ชายไม่ยอมไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเบื่อแล้วไม่อยากยุ่งกับหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่ทำไมผู้ชายต้องเหวี่ยงขนาดนั้นนะคะคุณแม่ทำไมแบบว่าเออเวลาแบบ มีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็โอเคเวลา work มันก็โอเคแต่ว่า
แล้วใคร work ใครอะลูก
ผู้ชาย work หนูค่ะคุณแม่
หนูไปขี้ใส่ควยเขาหรือเปล่า
ไม่ค่ะคุณแม่ปกติเรียบร้อยอะไรดีทุกสิ่งอย่าง
ใครเป็นคนรูดถุงยางออกมา
หนูค่ะคุณแม่
หนูเห็นขี้ถุงยางหรือเปล่า
ไม่มีค่ะปกติ
มั่นใจ 100% หรือเปล่า
100%ค่ะคุณแม่ค่ะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยกระเทยจะมีปัญหาหลายคนคือขี้ใส่ควยผู้ชายแล้วไม่ยอมบอกเขาผู้ชายก็เลยมีอคติว่ากัน
แถมทองดีกว่าไหมคะคุณแม่ค่ะ
ยังไงนะลูก
แถมทองดีกว่าไหมคะคุณแม่ค่ะ
แถมทองอ่ะลูกอันนั้นแหละเขาขี้ใส่ควยคือการแถมทองก็คือแนะนำว่าลองดูก่อนเวลาถอดถุงยางออกมาเราต้องเป็นคนหยิบมาดูเข้าใจไหมลูก
ค่ะ ค่ะคุณแม่ขอ
หยิบมาดูบางทีตาเราฝ้าฟางที่มืดหนูเปิดไฟเย็ดหนูเปิดไฟเย็ดหรือปิดไฟเย็ดลูก
อนุญาตถามคุณแม่นะคะ เปิดไฟค่ะคุณแม่
เปิดไฟเย็ดเนี่ยเห็นไหมล่ะการที่หนูเปิดไฟเย็ดเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนเพราะกระเทยเนี่ยร้อยทั้งประมาณ60%จะมีขี้ติดมาบ้างเล็กน้อยมีพริกเม็ดพริกเม็ดพริกสีเขียวสีแดงเข้าใจใช่ไหม
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ทำให้ความสวยในหน้าเราเนี่ยมันลดหายไปหมดเลยหนูเข้าใจใช่ไหม
ค่ะคุณแม่ค่ะ
หนูต้องอย่าแถมทองนะลูก
โอเคค่ะคุณแม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
เคยก็คือขายหีนั่นแหละแต่ว่าแบบแล้วพอขายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็แบบตอนแรกก็ love มากตอนเงียนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะ
ค่ะ
แล้วพอเย็นเสร็จอะไรเงี้ยผู้ชายก็แบบเหวี่ยงใส่แต่ผู้ชายเหวี่ยงใส่เพราะว่าจะไม่จ่ายตังค์ไงแต่ของหนูมันได้ตังค์พี่ก็เลยแปลกใจ
โอเคค่ะแล้วคุณแม่ มีวิธีแบบ ทำยังไงในเบื้องต้นคะ
พี่เก็บตังค์ก่อนค่ะ
เก็บตังค์ก่อน
ค่ะวิธีการที่ดีสุดคือเก็บตังค์ก่อนก็คือจะต้องพูดเป็นภาษานะคะภาษาอะไรนะภาษาสวีทแต่พอพี่ขายหีสวีทก็บอกว่า zahlen bitte for mir ก็คือต้องจ่ายเงินก่อนนะไม่จ่ายไม่ให้เยสอะไรอย่างเงี้ย
มีศัพท์อังกฤษไหมคะคุณแม่ค่ะ
อ่าอ่า please please หนูพูดตามพี่นะ please
Please
please pay
Please pay
for me
Please pay for me first.
for fucking
โอเค for fucking
one time
one time
200
200
โอเคนะตามนี้นะลูกนะ
ไม่ 200ค่ะคุณแม่น้อยเกิน
อุ้ยหนูรู้ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
<laughs> รู้ค่ะคุณแม่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วหนูตอแหลมากเลยนะลูกมาหลอกใช้แม่มาหลอกถามแม่หนูบาปนะลูก
2,000ค่ะคุณแม่ค่ะ
พอแม่ขายหีอยู่นู่นไงสวิตแม่ไม่ได้ขายอยู่อังกฤษแม่เลยไม่ค่อยดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
นะคะ วันนี้นะคะให้ครบ1 ชั่วโมงนะคะแม่อย่าเพิ่งไป สวัสดีคุณแอนนาอุ้ยสวัสดีวิกกี้นะคะใครอยากไปอเมริกาปรึกษาวิกกี้ค่ะนะคะเพราะว่าวิกกี้คือตัวแม่ของอเมริกานะคะ
วิกกี้ไปนิวยอร์กแล้ว
ตอนนี้อยู่บอสตันอยู่นิวยอร์กนะคะ100เดียวเองค่ะอีนี่หนักกว่าเดิมอีดอกก็บอก 200 200 200 100เดียวเลยล่ะอีดอก หนักเข้าไปอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวไม่มีสายแล้วก็พอแล้วกันเนาะ อ่ะยังไงก็ใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วนะจะมาหาบ่อยๆเพราะว่าช่วงหลังอ่ะ on มามีคนดู100 คนอย่างเงี้ยอีดอกคือแบบ Facebook เป็นอะไรก็ไม่รู้ก็เลยไม่ค่อยกล้าจัดรายการนานนะคะวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะใครมีปัญหาอยากปรึกษาก็เอาเป็นวันต่อไปแล้วกันนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนวันนี้ผัวรอแล้วนะสวัสดีค่ะ